ถึงแม้เราจะออกกำลังกายยังไงก็ตามคุณลูกเกดมีประสบการณ์ไหมว่าบางส่วนก็ยังจะลดไขมันได้ไม่พอ
ค่ะ ค่ะ เวลาเราออกกำลังกายอะค่ะแล้วเวลาเรา
ครับ
burn เต้นแอโรบิกวิ่งอะไรเงี้ยมันจะลดทั้งร่างกายเรามันไม่ได้ลดเป็นเฉพาะจุด
อืม อืม ครับ
คราวนี้เนี่ยถ้าเราจะไป target เฉพาะจุดเนี่ยอย่างเอวหรือ love handle มันจะ sit up มันอะไรก็ได้ มันก็ยังสร้างกล้ามเนื้อ การที่ให้มันกระชับแล้วก็เล็กๆเนี่ยมันก็ยาก เป็นผู้หญิงที่มีลูกมาแล้ว
อืม
เป็นผู้หญิงที่อายุมากแล้วเนี่ยการเผาผลาญของเรามันไม่เหมือนกับเราสมัยสาวๆ เพราะฉะนั้นการที่จะ target จุดนั้นได้เนี่ย มันยากมาก ทำมาสิบกว่าปียังไม่ได้ดั่งที่เราต้องการเลยค่ะ
เนาะ จริงคนไข้หมอหลายคนเป็นแบบคุณลูกเกดเลยคือออกกำลังกายทำทุกอย่างคือร่างกายดีอยู่แล้วแต่จริงๆปัจจุบันอย่างศาสตร์ทางการแพทย์ครับเรามีวิธีที่จะเสริมเนาะจากคนที่รูปร่างดีอยู่แล้วทำให้
ค่ะ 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 ค่ะ
perfect มากขึ้นโดยการดูดไขมันเฉพาะจุดได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของคุณลูกเกดก็มาทำโปรแกรมพอหมอทำให้ก็เลยเรียกเป็นโปรแกรมของคุณลูกเกดเลยเป็น
ค่ะ
<laughs> เป็น Sexy Line
Sexy Line with Metinee ใช่
with Metinee ใช่ไหม
ตั้งแต่เกดเกิดมาเนี่ย หน้าท้องเกดอะก็ยังพอมีบ้าง แต่ไม่ชัด Sexy Line ไม่ชัดค่ะคุณหมอ
ครับ
เกดบอกตรงๆเลยว่าเกดเป็นคนที่หนังค่อนข้างหนา
อืม
หลังเกดหนามาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะค่ะจะลดเท่าไหร่ยังไงเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ลด ไหนๆก็ทำแล้ว คุณหมอก็เลยช่วยจัดการให้เกดด้วย
ครับสุดท้ายก็ทำศัลยกรรมดูดไขมันเนาะทั้งแผ่นหลังแล้วก็หน้าท้องด้วย
ค่ะ ค่ะ